สวัสดีค่ะ Hi มิงกะลาบาสำบายดี อันยองอาเซโยซัวไดนะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกระชับช่องคลอดไปด้วยกันค่ะ คลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม ท่านะคะ เราจะทำทั้งหมดด้วยกัน สอง เซตนะคะ โอเคค่ะ เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คลิปนี้นะมันจะได้ทางกระดูกอุ้งเชิงกรานกระชับช่องคลอด แล้วก็ทำให้ขาของเรากระชับด้วยนะคะ ไปที่ท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกของเรานะคะเป็นท่าโยคะเด็กนะคะ เราจะนั่งนะคะ นั่งแบบนี้นะคะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นนะคะ ค่อยๆทิ้งลงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ยกสะโพกขึ้นนะคะ นับค้างสามวินะคะ แล้วเราค่อยขึ้นนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราค่อยขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลงไปอีกนะคะ นับค้าง หนึ่ง สอง สาม ช้าๆนะ โอเคค่ะ เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่ง สอง สาม ห้าหนึ่ง สอง สาม หกหนึ่ง สอง สาม เจ็ดหนึ่ง สอง สาม แปดหนึ่ง สอง สาม เก้าหนึ่ง สอง สาม สิบ ท่าที่สองนะคะ ชื่อว่าท่าชามเชลค่ะ ท่าชามเชลนะคะ เราจะนอนราบไปกับพื้นค่ะ เราจะนอนราบไปกับพื้นแบบนี้นะคะ เราจะยกขาขึ้นค้างไว้สามวิแล้วเราค่อยจะลงนะคะ โอเคค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบค่ะ พักแป๊บนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ท่าที่สามค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ท่าสุดท้ายของเซตที่หนึ่งค่ะ ท่านี้เราจะเรียกว่าท่าขมิบเบสิกนะคะ ท่าขมิบเบสิกนั้นก็คือเราจะเกร็งกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ เราจะทำเหมือนเวลาเรากลั้นฉี่นะคะ เวลาเรากลั้นฉี่เนี่ยเป็นท่าที่เราเกร็งนะคะ เกร็งกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ เกร็งช่องคลอดนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าขมิบนะ โอเค เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวออยจะนับให้นะคะ ขมิบหนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยปล่อยนะคะ สิบครั้งค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ปล่อย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบค่ะ พักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราไปต่อกันที่เซตที่สองกันค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อกันที่เซตที่สองกันค่ะ ก็ลงไปอีกนะคะ นับค้าง หนึ่ง สอง สาม ช้าๆนะ โอเคค่ะ เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบ ท่าที่สองนะคะ ชื่อว่าท่าชามเชลค่ะ ท่าชามเชลนะคะ เราจะนอนราบไปกับพื้นค่ะ เราจะนอนราบไปกับพื้นแบบนี้นะคะ เราจะยกขาขึ้นค้างไว้สามวิแล้วเราค่อยจะลงนะคะ โอเคค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบค่ะ พักแป๊บนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ท่าที่สามค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำเหมือนเวลาเรากลั้นฉี่นะคะ เวลาเรากลั้นฉี่เนี่ยเป็นท่าที่เราเกร็งนะคะ เกร็งกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ เกร็งช่องคลอดนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าขมิบนะ โอเคค่ะ เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะนับให้นะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม ปล่อย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม ส ม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม สิบค่ะ และแล้วก็จบไปแล้วนะคะ สองเซตนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ